จวดต่อ ดูดก้นก็ได้พี่น้องแล้วก็จวดบาดเดียว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม สวัสดีเอ้ยทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำ สิว่าตำสายบัวกับบ่แม่นพี่น้องใส่สายบัวใส่หมึกกรอบเนาะครับเนาะ ซื้อหมึกกรอบมาว่าสิเอามากินกับ ไอ้ หมูจุ่ม มันสิมาเฮ็ดหมูจุ่มกินพี่น้องแต่บ่ได้กินครับเลยเอามาตำให้พี่น้องกินแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้นี่พี่น้อง แซ่บๆเด้อครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องโอ้ เห็นบ่ ยั่วน้ำลายเหมือนกันบ่มื้อนี้นี่พี่น้องเอ้ย สายบัวสายบัวคออายมากเมื่อเช้านี่ไปขายของ เพิ่นกำลังงุ่มอยู่ <laughs> ก็เลยได้มาครับนี่พี่น้องชิมเบิ่งจะคำก่อน อืม หมึกกรอบ สุดยอด มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม ข้าวเหนียวข้าวเหนียว แซ่บๆกันพี่น้องมื้อนี้สูตรนี้ใส่สองเมนูเลยครับผม เช้าเที่ยงเช้าเที่ยง ชิมเบิ่งน้ำก่อน อืม นัวดี อืม สายบัว สายบัวกรอบๆเขาก็มุกกรอบๆดีครับ อืม อืม ผ่านพี่น้อง คืออยู่ ตำหมึกกรอบใส่สายบัว อืม อืม โอ้ เฮ้ นวด อืม น่ารักอืม อืม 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 อ่ะ เริ่มมีอาการเผ็ด <laughs> จวดๆต่อ อืม อืม เฮ้ยหนวด มากินหนวดมัน อืม อืม <coughs> อ๋อ พริกลงคอ พี่น้อง อยากใช้มือครับ อืม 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 โอ้ยมาพี่น้อง เผ็ดไรเดี๋ยวแกงหน่อไม้มาซอย แกงหน่อไม้มื้อเช้านี่ อุ่นร้อนๆเลย อืม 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 อีสานบ้านเฮา อืม หอยจูบ อืม จิจูบให้เบิ่ง ก้นก้น ดูดก้นก็ได้พี่น้องแล้วก็จวดบาดเดียว อืม จอมแห้งไอ้ข้าคอเด้ ติดคอ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม ข้าวเหนียวจ้ำ เด็ดครับ อืม ฮ้อน เปิดปากก่อน ดูดดากพี่น้องดูดดากดูดก้น จวบเดี๋ยวเลยทีนี้ อืม แซ่บดีครับ รู้จัก โอเคพี่น้องขอตัวกินก่อนนะครับผม ไปเจอกันคลิปวิดีโอนะครับผมสำหรับคลิปคลิปวิดีโอนี้ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อไปเจอกันคลิปวิดีโอนะครับผมสำหรับวันนี้ต้อมขอตัวลานะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย